เอาละฮะต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมฮะ PERFECTTEMPO ครับอยู่ในเกมของ PIXELMON-GAME กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับ episode นี้ก็ไม่ได้มาเล่นนะครับ แต่ว่าเราจะมาแจ้งเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้เล่นทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ควรจะรู้เอาไว้ ก็อย่างที่พวกเรารู้กันดีครับว่าเซิร์ฟเวอร์ PIXELMON-GAME ฮะกำลังจะทำการย้ายเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเราไปอีกหนึ่งเครื่อง นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่ข้อมูลเก่าของเราที่ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นั้นหายไป ใช่ครับ ผมพูดถูกว่ามีโอกาสว่าข้อมูลเก่าที่เราเล่นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้จะทำการถูกลบหายไป โดยเครื่องเซิร์ฟเวอร์ฮะจะทำการรีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า หรือวันเสาร์นี้นะฮะที่เราจะถึง ไม่ใช่ ยี่สิบห้า สิขออภัยฮะเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ที่เราจะถึงนี้ฮะ โดยผมจะมาแนะนำถึงแนวทางการปฏิบัติจากผู้ดูแลระบบที่แจ้งผมมานะครับว่าเราสามารถโอนของจากของเก่าไปอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งได้นะครับฟังอีกครั้งนะครับว่าเราสามารถโอนของเก่าจากเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้ให้ไปอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ได้ โดยให้เราปฏิบัติตามดังนี้นะฮะอย่างแรกครับผมอยากให้ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าของทุกชิ้นที่เรามีอยู่ณปัจจุบัน อาจจะไม่ได้เอาไปที่เซิร์ฟเวอร์นั้น นั่นคือสิ่งแรกที่เราควรจะรู้นะครับว่าอย่างแรกเลยคือของที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ถูกนำไปที่เซิร์ฟเวอร์นั้นแอดมินคงไม่สามารถที่จะคืนของทุกชิ้นให้กับเราได้ถูกต้องไหมครับเพราะว่าคนในเซิร์ฟไม่ได้มีเพียงแค่คุณคนเดียวหรือผมคนเดียวหรือคนกลุ่มกลุ่มเดียวเพียงแค่ ห้าหก คนแต่มีผู้เล่นมากกว่า สามสิบ คนหรือ ยี่สิบ คนมากกว่านั้นที่กำลังรอของอยู่ถ้าหากว่าคุณเอาของไปทุกชิ้นว่าเฮ้ยได้ไงอ่ะเล่นมาตั้งนานแล้วของทุกชิ้นเลยอ่ะมันจะอย่างนี้มันไม่ถูกเพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่าผู้ดูแลไม่สามารถคืนของให้ทุกชิ้นได้จริงๆสิ่งที่ผมจะพูดก็คือให้เอาของเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต่อเราไปเท่านั้น อย่างเช่นพวกบล็อกหญ้าอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปพวกนี้ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปอันเนี้ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปยกเว้นซีมูนะฮะแต่ว่าซีมูผมไม่เอาไปความจริงจะเอาไปก็ได้แล้วแต่เราอ่าแล้วก็ของอย่างอื่นทั้งหลายแหล่ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปเอาเฉพาะของที่มันจำเป็นต่อเราจริงๆอย่างเช่นอ่า Lucky Candy กำไล Lucky Egg อี พี Share Master Ball อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ถ้าหากว่ามันสำคัญกับเราให้เราเก็บเอาไว้ในตัวเอาไว้อย่างเงี้ยฮะเอาไว้ในตัวตรงนี้เนาะจากนั้นให้เราแคปหน้าจอเอาไว้วิธีการแคปหน้าจออาจจะกดปุ่ม Print Screen ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่ากดปุ่ม Print Screen แล้วเราไปโพสต์ไว้ในโปรแกรมอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างแบบเวลาเรากด อี เอส ซี แบบนี้ให้เรากด เอฟ สอง ครับ เอฟ สอง อยู่ข้างบนคีย์บอร์ดน่ะเราทำการ screenshot ให้กับภาพโปเกมอนเราหรือเป็นการถ่ายภาพหน้าจอโปเกมอนเราที่มีอยู่ในปัจจุบันให้เราเปิดหน้าของตรงนี้ไว้ใช่ไหมฮะให้กด เอฟ สอง ปึ๊บอ่าเราก็จะได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมจะสอนฮะว่ารูปมันจะไปเก็บอยู่ที่ไหนโอเคต่อไปฮะโปเกมอนอ่าโปเกมอน สำหรับส่วนโปเกมอนให้ สำหรับส่วนโปเกมอนฮะก็เหมือนกันเอาไปเฉพาะโปเกมอนที่สำคัญจริงๆบางคนเนี่ยมีโปเกมอนแบบครบทั้งสามสิบบล็อกเลยแต่ว่าเอาไปไม่หมดไม่ได้จริงๆฮะให้เอาไปเฉพาะตัวที่สำคัญกับเราจริงๆอย่างผมเนี่ยผมจะไม่เอาไป ผมจะไม่เอาไปสักตัวหนึ่งเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าผมเอาไปอ่ะสมมติผมเลือกเจ้าเรียวรุ อ่ะสมมติผมเลือกเรียวรุใช่ไหม อ่ะหรือสมมติว่าเลือกมาทั้งทีมเลยก็ได้ แบบนี้ อย่างแรกฮะให้เราถ่ายหน้า screenshot ของเราตรงนี้ก่อน หนึ่งทีว่ามีโปเกมอนตัวไหนบ้างในทีมจากนั้นฮะให้เรากดพิมพ์ว่า จี ที เอส Sale แบบนี้ จากนั้นให้ไปที่โปเกมอนฮะแล้วเราก็ชี้ไปที่โปเกมอนที่เราจะทำการเก็บเอาไว้เห็นไหมเห็นคำว่า ไอ วี เอส หรือเปล่าฮะตัวนั้นสามารถเช็ค ไอ วี ได้ให้เราเก็บให้เราเอาเมาส์ไปวางไว้ที่โปเกมอนตัวนั้นๆแล้วกด เอฟ สอง ฮะ อ่ามันก็จะได้มาเหมือนกันอย่างนี้ อ่ะทุกตัวสมมติผมถ่ายทุกตัวละ <laughs> การย้ายอย่างที่ผมบอกฮะว่าจะย้ายไปวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นี้แล้วใครที่ยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมข้อมูลสำรองเอาไว้ รีบเตรียมตัวเลยนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ทันโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ต้อง ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ PIXELMON-GAME ที่โฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมและสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับบาย ฮะต่อไปก็สำหรับคนที่ไม่รู้ว่ารูปที่เรา screenshot หรือว่า ถ่ายมาจากหน้าจอที่เรากด เอฟ สอง จากในเกมเนี่ยจะเก็บเอาไว้ที่ไหน ให้เรามาที่ This พี ซี ฮะจากนั้นให้เข้าที่ Drive C โดยพื้นฐานให้เข้าไปที่โฟลเดอร์เกมนั่นแหละฮะโดยพื้นฐานแล้วจะอยู่ใน Drive C แล้วก็ PIXELMON-GAME จากนั้นให้เลือกโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Screenshot อันนี้นะฮะ อ่ะเราก็จะได้รูปทั้งหลายแหล่ที่มีอยู่นะตรงนี้ที่เราถ่ายเอาไว้ทั้งหมดจะอยู่ในนี้นะฮะ โอเคฮะก็เป็นวิธีในการเรียกรูปที่เราถ่ายเอาไว้เนาะ